อย่าพึ่งนะ ระวังนะโปเช่มีที่นิดเดียวนะอย่าขยับนะ ระวังนะ เออระวังนะโดนแน่นั่งลงนั่งลงรอค่อยๆนั่งระวังระวังระวัง
ร้อน
เออ
จ้าจาง
ต่อไปนะคะฟังแค่สัญญาณเสียงครูครีมเท่านั้นถ้าครูสั่งให้หมอบก็ต้องหมอบสั่งให้ข้ามก็ต้องข้าม โอเคไหม
เดี๋ยวก่อนนะ เออนั่งไปก่อนก็ได้
อ่ะจับมือกัน เอิญกับเนทเดินตรงมา เดินตรงตามเสียงครูคิมมา
ต้องมีใครแล้ว
พยายามจะทำอะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่ไหน ไม่ใช่อยู่ไหน เขาเขาไม่เห็นเอง
ระวัง
เองอยู่ที่ไหน
ก้มอยู่
หาเองไม่เจอ เองเห็นเขาไหม
เข้ามาชิดๆที่หนู
เห็น ไม่เห็นอยู่นู่นเหรอ
ยกขาข้าม
เองเห็นได้ไง
เออค่อยๆเดินไปด้านขวา
นี่มันแตก
ใครออฟปี้เออระวังเด้อระวังเด้อ
อะไรอ่ะ
อะไรเด้อ อันนี้คือทางคำทางระวังเด้อระวังกิ่งไม้ด้วยก้าวขาสูงสูงยกขวาสูงสูง
เฮ้ยมีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยเสียง
มัดข้างตรงไหน
ไม่รู้อะไรเนี่ย
อ่ะคำทางไปคำทางจับไว้ห้ามปล่อยจับไว้ห้ามปล่อย ยกขาสูงสูงยกขาสูงสูง เออระวังกิ่งไม้
หวาน
ระวังเด้อระวังเด้อใครขยับนะโดนแน่เห็นไหม
จับอะไร ฉันทำอะไรอยู่ ฉันอยู่ไหนฉันอยู่นี่ ใช่จังเลยฉันให้จับอะไร
ยกขายกขากิ่งไม้กิ่งไม้ ยกอีกยกอีกเน้นเออเออเอาเร็วเอาเร็วเร็วเร็วโอ้ โอ้โอ้ยโอ้โอ้ข้ามยังไงเอ้า เร็วเร็ว โอ้โอ้เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็วเออ
อันนี้อ่ะ
เออ เออเอาเร็ว
ใครอ่ะ
เอาเร็วเออ
ใครอ่ะ
เอาเร็ว
ใครอ่ะ
เอา
ข้ามเมน
เอาเอาเอา
ทำยังไงดี
เอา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 เร็วเอาเร็วเฮ้ย
ทำยังไงดี
โอ้โอ้ โอ้
ครูบาช่วยหมูดิ้งด้วย เกมนี้
เอาเร็ว เร็วกิ่งไม้กิ่งไม้กิ่งไม้
เดินมาเลย
เอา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 กิ่งไม้ เออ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 
เราปีนต้นไม้อยู่หรือเปล่า
เร็วเร็ว เร็ว
ขวัญ
อาเนทหยุดได้แล้ว อย่าเพิ่งลืมตาจับไว้นะคะ
เราปีนต้นไม้อยู่หรือเปล่า
เร็วเร็วเกาะดีๆนะน่ะน่ะระวังเด้อระวังแมงอะไรเด้อน่ะ กลับไว้นะเกาะไว้นะเออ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  เออ
ทางยากเย็น
สูงสูงยกสูงสูง ยกสูงสูง สูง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 อึบ อึบ
ว่าเจ็บตีน
อึบ
ไม่สุภาพเลยเจ็บเท้า
อึบ สูงสูงโอ้โอ้
เดินไปสิหยุดอะไรอ่ะไป เดินไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะบอกให้พอ
ต่อไปก็จะจัง ไปก็ใครก็ไม่รู้อ่ะ
อะไรจีเห็นฉัน
จริงมาก ยะอุ้ย อุ้ยเราอยู่ในป่าจริงไหมฉันเรา ว้าย ว้าย ครูเฟิร์นว้ายครูเฟิร์น
อะไรครูเฟิร์นอยู่นี่ ครูทีมก็อยู่นี่
ครูทีม
แล้วใครอ่ะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้
แล้วใครอ่ะ
แล้วใครอ่ะโอ้ย
ไม่รู้
กูคุณนิวปะ คุณนิวเหรอ
คุณนิวไม่ได้อยู่นี่
<laughs>
กลัวมดแดงกันตอนนี้ มดแดงตัวใหญ่ๆ
กูจี้เหรอ
ใครอะ อะไรวะ
ใคร
ใครเอาใครเอาเขี้ยวมาชนฉันเนี่ย
ใคร
ไม้มันพัดมาเองไหม
ใคร หญิงของขวัญโอ้ของของ
โอ้ย
ขอขอ ใบไม้มันพัดเองได้ไง
หลบ
ใบไม้มีพลังวิเศษ
ชาร์จไงแอปเปิล
อ้าว ดูต่อไปต่อ
อะไรอะต่อเหรอ
ไปต่อ ไปต่อ
ต้นไม้ใจร้าย มาทำร้าย อุ้ย ไอ้ ข้ามหมดได้เลย เอ๊ะ โอ๊ย ทำแบบนี้ก็ได้
ต่อแล้ว
อ้า โอ้ เย็ด อย่าแกล้ง
อยู่ไหน
เอาอยู่นี่ ไปไปต่อไปต่อ ต้นไม้ขยับเองได้ด้วยเหรอ
ไปจับด้านข้างดูนี่มันมีทางให้อ่ะเขารอดไป อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอาคานไประวัง
มีหญ้าเต็มเลย
จับข้างๆไว้ระวังหลง
พี่พี่เองพี่เอง
ก้มเร็วมุดแล้ว
ไม่ต้องการให้ดึงกางเกงเข้าใจปะ
อ่ามีทางไปคานไปด้านหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก้มลงไปก้มลงไป
ระวัง ก้มก้มอีกเร็ว
มุดไป
ก้ม ก้ม
มันจะมีอะไรให้เรามุดไปอีกเหรอ
ก้มเร็ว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 รอดไม่ได้เนี่ยเร็ว
ผมชอบตูดพี่
เร็ว เร็ว
อ่าน้องๆหยุด
เร็ว
น้องๆ
เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เราโดนเขาแกล้งมาเนี่ย
ก้มก้มรอด
อย่าไอ้เกอร์
รอด
โดนตีนใครวะไหนกัน
ไปก้ม เร็วเร็วไม่รอดแล้วเร็ว ก้มอีกแล้วมาก้มอีก
อะไรเนี่ย
เร็ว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 จะจะรอดแล้วเร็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 ว
มันมียาง
อีกนิดนึงไป ไปคานไป
อ่า โมโหละ
มุดนะลูกเร็วเร็วเพื่อนเริ่มไปแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
รู้สึกว่าทางนี้เป็นทางที่เรากำลังจะ
อ่ามุดมุดจับทางจับทางนี้ไว้จับทางนี้
ใช่
อ่ามุดไปด้านหน้า มุดมุดก้ม
ทางนี้
ไม่รู้
มันนั้นมันมีอันอื่น
ใจจริงๆเลย
เขารู้สึกเหมือนว่าหญ้ามันขยับเองได้
เออใช่รู้สึกว่ายากขยับเองได้พี่
แสดงว่าตอนนี้เรากำลังจะออกด้านนอกโรงเรียน
เฮ้ยเจอยางรถอีกแล้ว
เฮ้ยเร็ว
ตูดพี่
เช่หยุดดิ
ได้ดูแล้ว ตูดพี่อย่าไปไหน
เร็ว
มาเร็วๆตะวันจะถึงแล้ว
เอามือค้ำกำแพง
เดินไปแล้วเนี่ย
อย่ามัวแต่ตึกกันจี้
ทาง ตกใจยังเลย เขาไปไหนกันอยู่
เดินออกไป เดินตามกำแพง โอ๊ยอะไรกันหัวเนี่ย แต่ว่าอยู่ไหน โอ๊ย
เช่ไป
โอ๊ยหัวหัว อ้า อ้าว
กระโดดกระโดดคุณจังกระโดด
โอ๊ย โอ๊ย
มุดมุดเนปจูนมุดเร็วคุณจังกระโดด
อ่ะเช่พอ ทิกเกอร์พอ
เดินมา
ปวดตาหรือยัง
ข้ามข้ามสูงสูง เร็ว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 
ได้
โอ้เร็ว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 
ใครอ่ะไอ้เท่พี่พี่เปิดตาได้แล้ว
แมงแมงเข้าหู
เอาเหรอ โอ้พระเจ้าช่วยเอ้ยใคร
อ่ะนามาพอแล้วลูก
เราโดนครูแกล้งมาโดยตลอดเลย
ข้ามข้ามกิ่งไม้กิ่งไม้
บุญจ้างมาเร็ว
กิ่งไม้สูง
คัน
อีกไม่ถึงไม่ถึง
ก้มลงก้มลง
จับใส่เกียร์พี่นะ
ไป
ไอ้ยืนใส่เกียร์
ก้มลงไป
โอ้โหเราโดนแกล้งมาโดยตลอดตอนแรกนึกว่าทางหนอนนั่นน่ะ รู้สึกเหมือนกันว่ารู้สึกว่าเราต้องรอบนี้เพราะว่าจับหัวว่า
จะถึงแล้วเร็วๆถึงแล้ว
รู้สึกแบบเราต้องไปตามลำตามไอ้เท่ได้แกล้งเลย ได้แกล้งเฮียวใหญ่เลยนะ
ตรงไปตรงไปเรื่อยๆ
อะไรอ่ะ
ก้มลงก้มลง
ความรู้สึกมีแบบมีใบเขียวกระจี
ทางนู้นลูกพอแล้ว โอ้ยพอลูก
อ่ะเสร็จแล้วเข้าแถวมาผ้าพันคอเลย
ครูเอาไปใส่ผ้า
ใส่ผ้าพันคอเลยค่ะลูก